ตอนที่ ห้าร้อยห้า ไวลูโออันยิ่งใหญ่ที่มีมนต์ขลัง เมื่อได้ยินเย่ฉางเห็นด้วยจานเซียนยี่ก็โล่งใจอย่างสมบูรณ์ ตราบใดที่เธอสามารถไปยัง Great Chaos World ได้เธอก็เต็มใจที่จะสละทุกอย่าง ผู้ก่อตั้งนิกายฉันจะหาคุณเจออย่างแน่นอน จานเซียนตองก็ตื่นเต้นมากเช่นกัน ในฐานะสมาชิกของ Supreme Oblivion Palace เธอบูชาเทสึเป็นอย่างมาก หมื่นปีที่แล้วเธอเป็นขุมพลังของอาณาจักรนิรันดร์และก่อตั้ง Supreme Oblivion Palace เพื่อต่อสู้กับอสูรสวรรค์ชั้นนอก เธอได้นำผู้อาวุโสของนิกายของเธอมาปกป้องทะเลอันไม่มีที่สิ้นสุด เธอประสบความสำเร็จในการฆ่าอสูรสวรรค์ชั้นนอกนับพัน ในเวลานั้นเธออยู่ในไฟแอร์ก็ซอเธอยังเป็นผู้ฝึกตนที่ดีที่สุดในบรรดาผู้ฝึกฝนมากมายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เธอปราบปรามดินแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นๆจนพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นได้ นี่คือบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งของพวกเขา อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาในตอนนี้คือการยกระดับการฝึกฝนของพวกเขา อาณาจักรของพวกเขามีความโดดเด่นในโลกที่กว้างใหญ่ อย่างไรก็ตามหากพวกเขาไปที่ Great Chaos World พวกเขาอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่ำที่สุดที่นั่น ดังนั้นพวกเขาจึงต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อยกระดับการฝึกฝนของพวกเขา จานเซียนยี่และน้องสาวของเธอได้รับข่าวและออกจาก Flying Cloud Pavilion อาจารย์คุณดื่มโดยไม่มีฉัน นิ่งมานแมนดูเศร้า จากนั้นภายใต้การจ้องมองอย่างประหลาดใจของพวกผู้หญิง เธอหยิบขวดไวน์ขึ้นบนโต๊ะแล้วดื่มในอึกเดียว เธอมีจิตวิญญาณที่กล้าหาญพอๆกับผู้ชาย ในเวลาไม่ถึงลมหายใจไวน์ในโถก็หมดลง นิ่งมานแมนยังคงดูราวกับว่าเธอต้องการมากกว่านี้ นี้ เทพเจ้าแห่งไวน์ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เย่ฉางไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ตามที่คาดไว้นิ่งมานแมนไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เมื่อเธออยู่ในนิกายเธอหมกมุ่นอยู่กับไวน์มาก เธอไม่ได้สนใจการฝึกฝนของเธอมากนัก เมื่อพูดถึงการดื่มไวน์บรรยากาศจะอบอุ่นมาก เพื่อนสาวกของเธอไม่ต้องการถูกทรมานจนตายด้วยการกระทำอันกล้าหาญของเธอ พวกเขาทั้งหมดกลัว ครั้งหนึ่งเย่ฉางกำลังต้มไวน์ใหม่ เมื่อเธอได้กลิ่นน้ำหอมนั้นหนิงมานอหอม่านก็ชนะใจเธอทันที ตั้งแต่นั้นมาเธอได้รบกวนเย่ฉางเพื่อให้เธอดื่มไวน์เกรทลูโอ ไวน์เกรทลูโอถูกต้มโดยใช้ผลไม้อมตะระดับเจ็ด Great Luo Fruit ไม่เพียงแต่จะกลมกล่อมและมีรสนิยมดีเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมการบ่มเพาะอีกด้วย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหนิงมานอหอม่านก็วิ่งมาหาเขาทุกวันเพื่อสิ่งนี้ เย่ฉางเอ๋อถอนหายใจ เมื่อมองไปที่การจ้องมองของนิ่งมานแมนเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอติดสุรา ปัง โดยไม่ลังเลเย่ฉางหยิบขวดไวน์เกรทลูโอออกมาโดยตรง ขวดไวน์นี้แตกต่างจากขวดไวน์สีน้ำตาลเข้มจากเมื่อก่อน รูปลักษณ์ของมันงดงามกว่ามากอย่างไม่ต้องสงสัย มันถูกวางไว้ในขวดพอร์ซเลนสีขาว เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกทำให้ผู้คนรู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเป็นไวน์ที่หาตัวจับยาก ตามคาดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นิ่งมานแมนมองไปที่ไวน์เกรทลูโอต่อหน้าเธอและยิ้มด้วยความปิติยินดีในทันที ปากเล็กๆที่น่าดึงดูดใจของเธอโค้งขึ้นด้วยรอยยิ้มและปิดไม่ได้ ปัง เสียงเปิดขวดไวน์ กลิ่นหอมของไวน์ทำให้ตกตะลึงทั่วทั้งลานบ้าน สาวๆสูดหายใจเข้าลึกๆและรู้สึกว่าร่างกายของพวกเธอมีปฏิกิริยาตอบสนอง พลังงานที่แท้จริงในร่างกายของพวกเขาไหลเวียนอย่างรวดเร็ว และแม้กระทั่งจิตวิญญาณของพวกเขาก็เริ่มเต้นแรง ราวกับว่าพวกเขาได้เข้าสู่สภาวะแห่งการตรัสรู้ที่อัศจรรย์ และพลังงานทางวิญญาณจากสวรรค์และทางโลกที่ล้อมรอบเข้าสู่ร่างกายของพวกเขาเหมือนวังวน ณ ตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่าเซลล์ทั้งหมดในร่างกายไม่สงบ มันเป็นความรู้สึกอบอุ่นคันและสบายมาก นี้ไบออกเซียนและคนอื่นๆที่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของพวกเขาสูดอากาศเย็น ทั้งหมดนี้มาจากขวดไวน์จริงๆ เพียงแค่สูดกลิ่นหอมของไวน์เข้าไปก็อาจส่งผลดีเช่นนี้ ถ้าพวกเขาดื่มไปหนึ่งคำจะมีผลอย่างไร ดวงตาของพวกเขาลุกเป็นไฟเมื่อจ้องมองโถไวน์ในมือของหนิงหมานอหอม่าน และเธอไม่สามารถรอได้อีกต่อไปดังนั้นเธอจึงให้ทิปโดยตรงที่ขวดและเริ่มดื่ม ไม่กี่คนที่ดูสิ่งนี้ต่างก็กระตือรือร้นเช่นกัน เมื่อเย่ฉางเกอเห็นสิ่งนี้เขาก็หยิบขวดโหลออกมาอีกสองสามใบ ทุกคนต่างก็มีบ้าง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ยั้งความปรารถนาของตนอีกต่อไป พวกเขาหยิบเหยือกไวน์ขึ้นและเริ่มดื่ม ทันทีที่ไวน์เกรทลูโอเข้าปากพวกเขารู้สึกถึงรสชาติที่เข้มข้นของมัน จากนั้นมันก็ไหลลงคอและระเบิดในท้องของพวกเขา พลังงานทางวิญญาณที่อุดมสมบูรณ์ของชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินทำให้แขนขาและกระดูกของพวกมันเต็มไปหมด พลังงานที่แท้จริงของพวกเขาเริ่มหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว ความเร็วที่พวกเขาดูดซับพลังงานทางวิญญาณของชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนั้นน่าพิศวงยิ่งขึ้นไปอีก กระแสน้ำวนพลังวิญญาณที่รุนแรงได้ก่อตัวขึ้นแล้วในความว่างเปล่า ชั่วขณะหนึ่ง Flying Cloud Pavilion ก็อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของไวน์ กลิ่นหอมนี้ยังคงล่องลอยและกระจายไปทั่ววัง Supreme Oblivion Palace ทั้งหมด ทุกคนตื่นตระหนกจากการฝึกฝนและจมูกของพวกเขากระตุก นี้ช่างเป็นกลิ่นหอมของไวน์ นี่มันไวน์อะไรเนี่ย ฉันรู้สึกว่า barrier ของฉันกำลังจะแตก สาวกเพียงสูดลมหายใจเข้าไปและรู้สึกว่าโซ่ตรวนของเขาคลายออก ถ้าเขาจิบเข้าไปเขาจะทะลุเข้าไปทันที ในขณะนั้นเองมีคนเริ่มฝึกฝนในที่เกิดเหตุ นี่เป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต บนจัตุรัสของ Supreme Oblivion Palace สาวกจำนวนมากเริ่มนั่งไขว่ห้างและฝึกฝน ในเวลาไม่ถึงครู่หนึ่งเสียงของโซ่ตรวนที่ขาดก็ดังขึ้น สาวกบางคนได้ก้าวข้าม พวกเขารู้สึกถึงพลังอันทรงพลังของตนเอง และทีละคนพวกเขาไม่สามารถหยุดได้ เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นในบริเวณศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสหรือเจ้านายของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาทั้งหมดต่างก็ติดกลิ่นหอมของไวน์ ในฐานะที่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมา สถานะของพวกมันจึงโดดเด่นอย่างมาก พวกเขาดื่มไวน์ชั้นดีมากมายนับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยมีกลิ่นหอมของไวน์แรงขนาดนี้มาก่อน มันคือ Flying Cloud Pavilion ปรมาจารย์แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างมองไปยัง Flying Cloud Pavilion ไม่มีใครต้องคิดหนักเกินไปนี่คือฝีมือของเย่ชาง เขาลึกลับเกินไป ราวกับว่าเขาจะทำอะไรก็ได้ แม้แต่ไวน์ที่เขาชงก็มีความพิเศษ พวกเขาสังเกตเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในจัตุรัสของ Supreme Oblivion Palace ไวน์นี้สามารถช่วยให้บุคคลทะลุผ่านได้ มันไม่น่าเชื่อ จานเซียนยี่และจานเซียนตองซึ่งกำลังเดินทางกลับต่างก็ให้ความสนใจกับไวน์ที่มีกลิ่นหอมอย่างยิ่ง พี่สาวมันเป็นเพื่อนดาวอิสเย่ จานเซียนตองสูดลมหายใจและวิญญาณทั้งหมดของเธอตอบสนอง เย่ฉางนี้มีไวน์ที่ดีจริงดีจริงและเขาไม่ได้หยิบมันออกมาในเวลานั้น พวกเขาเพิ่งจากไปเมื่อกลิ่นหอมของไวน์พุ่งออกมา กลิ่นหอมนี้เข้มข้นเกินไปและดีกว่าที่พวกเขาดื่มมาก่อนหลายร้อยเท่า อย่างจริงจัง นี่เป็นการกลั่นแกล้งในทางปฏิบัติ เย่ฉางนี้แข็งแกร่งแต่เขาก็ตระหนี่เกินไป เอาละไม่ต้องคิดมากแล้วกลับกันเถอะ จานเซียนยี่ไม่เข้าใจความกังวลใจของพี่สาวของเธอ จากการแสดงออกของเธอความไม่พอใจของเธอเกือบจะชัดเจน ไม่ว่าไวน์จะดีแค่ไหนมันก็ยังคงเป็นของคนอื่น นอกจากนี้ไวน์ที่ดาวอิสเย่นำออกมานั้นดีกว่าที่พวกเขานำมาหลายร้อยเท่า อันที่จริงไม่ใช่ว่าเย่ฉางเอ๋อไม่เต็มใจที่จะเอามันออกไป ที่เขาเหลือไม่มาก ตั้งแต่เขาบินไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ เขาจะมีเวลาชงไวน์ได้อย่างไร เขาเหลือเพียงไม่กี่ขวดเท่านั้น นอกจากนี้ความสัมพันธ์ของเขากับ Supreme Oblivion Palace นั้นไม่ค่อยดีนักหรือไม่ควรค่าแก่การประจบประแจง เขาไม่ใช่คนแบบนั้น อันที่จริงจานเซียนยี่ต้องขอบคุณเย่ชาง ถ้าไม่ใช่สำหรับเขาสาวกของ Supreme Oblivion Palace ก็คงไม่ทะลวงผ่านเข้ามา สาวกหลายคนทะลุผ่านจากอาณาจักรวิญญาณของพระเจ้าไปยังอาณาจักรสวรรค์ผู้รอบรู้ โดยปกติจะใช้เวลาฝึกฝนหลายสิบปี แต่พวกเขาก็พังทลายลงทันที ประหยัดเวลาได้ไม่มากและสาวกบางคนไม่เข้าใจหลักการของสวรรค์และโลกมากนัก พวกเขาพบว่าภายใต้การกระตุ้นของกลิ่นหอมของไวน์สาระสำคัญที่แท้จริงของพวกเขาไม่เพียงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเท่านั้น แต่ประสาทสัมผัสของพวกเขายังชัดเจนขึ้นอีกด้วย แม้แต่ความเข้าใจของพวกเขาก็ชัดเจนขึ้นมาก ตอนที่ ห้าร้อยหก มาเยี่ยมยามดึก สงครามล่องหน พี่เย่ไวน์นี้ทำมาจากอะไร รสชาติดีเกินไปใช่ไหม ลี่เมียออกเซียนยกย่องไวน์เธอยังต้องการมากกว่านี้ ไวน์นี้ไม่ทิ้งรสรุนแรงไว้ในปากหลังจากดื่มไปหนึ่งแก้ว ตรงกันข้าม มีกระแสน้ำอุ่นไหลผ่านทั่วร่างของเธอ เป็นเหมือนน้ำพุร้อนที่ไหลริน รสชาติเป็นเอกลักษณ์การดื่มมันจะส่งผลดีมากต่อพลังงานทางจิตวิญญาณของผู้บ่มเพาะ นี้ นี่เป็นเพียงยาครอบจักรวาล พี่หลีก็ไม่ได้ใช้อะไรดีเหมือนกัน มันถูกขัดเกลาด้วยผลเกรดลูโอ ผลไม้ลูโอยอดเยี่ยม สาวๆคนอื่นๆตกใจกันหมด พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าไวน์ที่กลมกล่อมเช่นนี้จะได้รับการกลั่นด้วยผลเกรดลูโอ ในโลกที่กว้างใหญ่ผลไม้เกรดลูโอไม่ใช่สมบัติทางธรรมชาติอันล้ำค่า มันเป็นเพียงผลทางวิญญาณระดับห้าธรรมดา แต่แม้ผลวิญญาณเช่นนั้นก็สามารถนำมากลั่นเป็นไวน์ที่มีกลิ่นหอมและน่ารับประทานได้ จะเห็นได้ว่าทักษะการต้มเบียร์ของเย่ฉางนั้นถึงระดับเหนือกว่าและเป็นระดับปราชญ์ เมื่อมองไปที่สายตาที่โหยหาของหญิงสาวสองสามคนเย่ฉางโบกมืออย่างไม่ใส่ใจ คราวนี้ไม่เหลือแล้วจริงๆ นี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้ขึ้นไปสู่โลกกว้างเพื่อปรับแต่งจากเงินสำรองของเขานี่คือทั้งหมดที่เหลืออยู่ ตอนนี้เขาหยิบมันออกมาทั้งหมดในครั้งเดียวก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว มันถูกบริโภคไปหมดแล้ว โดยเฉพาะเด็กสาวคนนั้นหนิงมานอหอม่าน เธอชอบดื่มและเป็นเหมือนเทพเจ้าแห่งไวน์ เมื่อพวกเขาอยู่ในนิกายเธอชอบเชิญพี่ชายและน้องชายของเธอมาดื่มกับเธอ ทำให้รุ่นพี่ของเธอกลัวการดื่มมาก ไม่ได้พบเธอมาระยะหนึ่งแล้วและเมื่อเย่ฉางพบแม่ของเธอขาทั้งสองข้างของเธอก็สั่น การได้เห็นหนิงมานอหอม่านในตอนนั้นก็เหมือนกับการดูหนูขี้อาย ท่านอาจารย์จะใช้เวลาไม่นานในการชงไวน์อยู่แล้ว พรุ่งนี้ฉันจะหาเกรดลูโอฟรุตให้คุณชงอีกหน่อยได้ไหม นิ่งมานแมนกอดแขนของเจ้านายของเธอและแสดงท่าทางสุภาพ การติดสุราของเธอนั้นชัดเจน ไวน์หนึ่งขวดจะเพียงพอได้อย่างไร ต้องใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบ ขวดในการเริ่มต้น เย่ฉางพูดไม่ออกและเพิกเฉยต่อเธอ ในทางกลับกันนิ่งมานแมนปฏิเสธที่จะปล่อยเขาไปเธอกอดเขาเหมือนลูกแมวกระพริบตาโตที่มีเสน่ห์ของเธอ นี่เป็นครั้งแรกที่ไบออกเซียนและคนอื่นๆได้เห็นนิ่งมานแมนทำแบบนี้ ชั่วครู่หนึ่งพวกเขาทั้งหมดอิจฉามาก ถ้าทำได้พวกเขาก็อยากจะดึงแขนของเย่ฉางและทำตัวอวดดี แต่พวกเขาก็กลัวที่จะอับอายเกินไป การขอให้พวกเขาทำสิ่งนั้นและทำต่อหน้าผู้คนมากมายพวกเขาคงจะอายแทบตาย ในท้ายที่สุดเย่ฉางไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไป ก็ได้ก็ได้ฉันสัญญา ไม่ว่าในกรณีใดเขาต้มอย่างรวดเร็วดังนั้นจึงใช้เวลาไม่นาน เขาจะปล่อยให้เธอดื่มจนอิ่มอกอิ่มใจในคราวเดียว ไม่มีทางอื่นเพราะเธอเป็นลูกศิษย์ของเขา การรับศิษย์ดังกล่าวเป็นพรอยู่แล้ว ท่านอาจารย์ฉันรู้แล้ว คุณดีที่สุด ให้ศิษย์ของท่านนวดไหล่ของท่าน นิ่งมานแมนยืนอยู่ข้างหลังเย่ฉางอย่างเชื่อฟังและเริ่มนวดเขาด้วยมือเล็กๆที่เรียวยาวของเธอ มันดูดีแอละมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เย่ฉางเพลิดเพลินกับการนวดของนิ่งมานแมน แต่เธอไม่ได้สังเกตว่านิ่งมานแมนแอบทำท่าทางชัยชนะให้กับเด็กผู้หญิงสองสามคน ผู้หญิงคนอื่นๆพยักหน้าอย่างลับๆ รสชาติของไวน์เกรดลูโอนั้นบริสุทธิ์และสวยงามทำให้ผู้ดื่มมีรสที่ค้างอยู่ในคอไม่รู้จบ พวกเขาไม่สามารถสนุกกับมันได้อย่างเต็มที่ โถหนึ่งขวดจะเพียงพอสำหรับไวน์ชั้นดีได้อย่างไร หนึ่งจะต้องมีอย่างน้อยโหลที่จะอิ่ม ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งนี้สามารถปรับปรุงการเพาะปลูกของพวกเขาได้อย่างไม่น่าเชื่อ ด้านหนึ่งพวกเขาได้ลิ้มรสไวน์ชั้นดี ในทางกลับกันมันสามารถปรับปรุงการเพาะปลูกและขอบเขตของพวกเขาได้ ทำไมจะไม่ล่ะ ณ ลานเล็กๆอีกแห่ง คุณ ดับเบิลยู จิลืมตาและมองออกไปนอกประตู เกิดอะไรขึ้น ผู้นำนิกายผู้นำนิกายแห่งเขตดาบเทียนเว่ย ลูโอเจิ้งปิ้งมาแล้วเขาบอกว่าเขามีเรื่องสำคัญที่จะหารือ หลัวเจิ้งผิง คุณวูจิขมวดคิ้ว มันเป็นเวลากลางดึกแล้วมันจะมีเรื่องสำคัญอะไรอีกล่ะ ยิ่งกว่านั้นทั้งสองคนไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีเช่นนี้ แปดดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เข้าร่วมที่สะโพก พวกเขาทั้งหมดทำงานด้วยตัวเอง ห้องโถงแห่งวิญญาณโบราณและเขตดาบเทียนเว่ยไม่มีการติดต่อทางธุรกิจมากนัก เรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกงงมาก ขณะที่เขากำลังจะปฏิเสธจู่ๆก็มีความคิดแอร์วบเข้ามาในหัวของเขา อาจเป็นเพราะเย่ฉางเอ๋อ เขานึกถึงพฤติกรรมที่ผิดปกติของลูโอเจิ้งปิ้งในหุบเขาแห่งอารมณ์ปีศาจ เรื่องของลูโอเจิ้งปิ้งชอบหวนกะยี่เป็นสิ่งที่ทุกคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์รู้อยู่แล้ว แต่หวนกะยี่ไม่สนใจเขาเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเย่ฉางปรากฏตัวเธอปฏิบัติต่อเขาเหมือนเป็นคนที่ล่องหน เขาคิดว่าเขาเดาได้อย่างถูกต้องเกี่ยวกับบางสิ่ง ในห้องโถง ลูโอเจิ้งปิ้งกำลังรออย่างใจจดใจจ่อ เขาทนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เขาไปหาหวนกะยี่แต่เขาถูกไล่ออก เขาไม่ได้เห็นหน้าเธอด้วยซ้ำ นี่ยิ่งทำให้เขาโกรธมากขึ้นไปอีก เขารู้สึกว่าศักดิ์ศรีของเขาถูกดูหมิ่น เย่ฉางเอ๋อ เขาต้องตาย ถ้านั่นเป็นวิธีเดียวเขาอาจจะสามารถช่วยเธอได้ แต่ถ้าเขาโจมตีคนเดียวเขาก็ไม่มีความมั่นใจเต็มที่ เขาต้องลากใครบางคนลงไปกับเขา เขาได้เห็นแล้วว่าเย่ฉางเอ๋อแข็งแกร่งเพียงใด ไม่ต้องพูดถึงการฝึกฝนอันทรงพลังของเขา แค่รูปแบบอาเรก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมาน หากพวกเขาต้องการเอาชนะเย่ฉางมันคงเป็นไปไม่ได้ นอกจากนี้ความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องก็มากเกินไป หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเขาจะไม่สามารถคาดเดาผลลัพธ์ได้ ดังนั้นหลังจากที่คิดดูแล้วเขาจึงตัดสินใจมาทดสอบฮุน ดับเบิลยู จิ เหตุใดเขาจึงไม่มองหาปรมาจารย์คนอื่นๆของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เหตุผลนี้ง่ายมาก นอกจากพระราชวังหิมะเทพแล้วศาลามิเอาเซียนและ Heavenly Secret Pavilion ไม่ใช่เป้าหมายที่ดี ลินมิเอาเซียนไม่มีเวลาพอที่จะประจบประแจงกับเย่ฉางแล้วเธอจะจัดการกับเย่ฉางได้อย่างไร ผู้อาวุโสซานจีมีโอกาสน้อยที่จะทำเช่นนั้น ศาลปีศาจแห้งแล้งตะวันออกเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่ตรงไปตรงมา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เหมาะสม ที่เหลือก็ไม่เหมาะเช่นกัน หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งลูโอเจิ้งปิ้งยังคงรู้สึกว่าฮุน ดับเบิลยู จิเหมาะสมที่สุด หัวหน้านิกายหลัวฉันสงสัยว่าทำไมคุณมาเยี่ยมตอนดึกจัง ร่างที่สวมชุดคลุมโบราณสีดำเดินเข้ามา มันคือฮุน ดับเบิลยู จิที่รีบวิ่งไป หลัวเจิ้งผิงยืนขึ้นทันทีและพูดว่าผู้นำนิกายฮั่น นั่ง กองกำลังป้องกันฝ่ายวิญญาณถูกจัดตั้งขึ้นในห้องของหลัวเจิ้งผิง ฮุน ดับเบิลยู จิยิ่งคาดเดามากขึ้น อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พูดก่อนเขารอหลัวเจิ้งผิงแทน บรรยากาศในห้องโถงก็เงียบลงทันที ลูโอเจิ้งปิ้งจ้องเข้าไปในดวงตาของฮุน ดับเบิลยู จิและพูดว่าฉันรู้ว่าคุณเป็นคนตรงไปตรงมา ฉันจะไม่เอาชนะผู้ไม้ ฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของเย่ฉางเอ๋อ ในที่สุดมันก็มาถึงนี้หรือไม่ ฮุน ดับเบิลยู จิเยาะเย้ยภายในต้องการทดสอบเขา อย่างที่คาดไว้เขาเป็นจิ้งจอกเฒ่า บรรดาผู้ที่สามารถเป็นเจ้าแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ย่อมไม่ใช่ตัวละครธรรมดาธรรมดา เขาไม่ได้ระบุความคิดของเขาทันที เขากลับล้อเล่นกับเขาแทน อย่างไรก็ตามเขาเดาได้เกือบหมดแล้ว แต่ความก้าวหน้านี้ยังคงจำเป็นต้องพูดโดยลูโอเจิ้งปิ้ง ตอนนี้สิ่งต่างๆอยู่ในระเบียบ เขาต้องการการควบคุมอย่างสมบูรณ์ ใครก็ตามที่เสียความเท่ไปก่อนจะตามหลังไปหนึ่งก้าว นี่เป็นเหมือนสงครามที่มองไม่เห็น ตอนที่ ห้าร้อยเจ็ด การสมรู้ร่วมคิด เพื่อฆ่าเย่ฉางเอ๋อ ผู้นำนิกายลูโอการมาเยี่ยมยามดึกของคุณไม่ใช่แค่เพื่อขอความเห็นของฉันเกี่ยวกับเย่ฉางใช่ไหม เมื่อมองไปที่ลูโอเจิ้งปิ้งฮุน ดับเบิลยู จิไม่ได้เปิดเผยความสงสัยของเขา เขาพูดความคิดเห็นของเขาแทน พรสวรรค์ของ Fellow Daoist เย่นั้นหาตัวจับยากเขามีความชำนาญในการจัดแถวและการเล่นแร่แปรธาตุ แม้แต่ World Barrier ก็สามารถซ่อมแซมได้เขาเป็นอัจฉริยะที่หายากจริงๆ ฮุน ดับเบิลยู จิไม่ได้โกหกเรื่องนี้ เขาประหลาดใจจริงใจจริง นับตั้งแต่ที่เขาขึ้นสู่อำนาจในอาไคโซฮอลเขาไม่เคยเห็นใครที่ชั่วร้ายอย่างเย่ชาง ในเวลาเพียงครึ่งปีเขาได้เพิ่มขึ้นมากกว่าสิบระดับติดต่อกัน ในโลกกว้างใหญ่มีใครอีกบ้างที่สามารถทำเช่นนั้นได้ แม้ว่าจักรพรรดิแห่งการกลับชาติมาเกิดเมื่อหมื่นปีก่อนจะเกิดใหม่ เขาอาจจะไม่น่ากลัวเท่ากับเย่ฉางเอ๋อ นิกายนายฮั่นคุณพูดถูก Fellow Daoist เย่เป็นอัจฉริยะที่หายากอย่างแท้จริง แต่ลูโอเจิ้งปิ้งอยู่ที่นี่และสังเกตปฏิกิริยาของฮุน ดับเบิลยู จิ โอ้ อย่าบอกนะว่าอยาก เขาทำท่าทางตัดคอของเขา ลูโอเจิ้งปิ้งตัดสินใจที่จะไม่ปิดบังและพูดโดยตรง นี่คือโอกาสของเรา เย่ฉางเอ๋อต้องพบเจอโดยบังเอิญจึงจะทำได้ เทคนิคการฝึกฝนที่เขาฝึกฝนนั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ถ้าเราบุกทะลวงสู่อาณาจักรอมตะที่แท้จริง ไม่มีอะไรที่เราจะไม่รู้ ในเวลานั้นโลกทั้งใบจะไม่อยู่ในกำมือของเราหรือ เมื่อเขาพูดเช่นนี้ดวงตาของฮุน ดับเบิลยู จิก็เปล่งประกาย หลัวเจิ้งผิงไม่ได้สังเกต เขาพูดต่อว่าคุณต้องการดำเนินการต่อแบบนี้หรือไม่ ถ้าไม่ใช่เพราะโอกาสที่ดีเราอาจจะติดอยู่ที่จุดสูงสุดของวอยเรียมซึ่งไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้แม้แต่นิ้วเดียว อย่างไรก็ตามไม่มีผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรนิรันดร์ในโลกที่ยิ่งใหญ่กว่าพันปีแล้ว นับตั้งแต่การต่อสู้ของอสูรสวรรค์จากอาณาจักรชั้นนอกเมื่อหมื่นปีก่อน บุคคลผู้ยิ่งใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนได้หายสาบสูญไป ราวกับว่าพวกเขาหายไปจากโลกมนุษย์ ตั้งแต่นั้นมาด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบสาเหตุไม่มีผู้ฝึกตนคนใดในโลกที่ยิ่งใหญ่กว่านี้สามารถก้าวไปสู่อาณาจักรนิรันดร์ได้ มันเป็นเหมือนคำสาป แม้แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำลายมันได้ มิฉะนั้นพวกเขาคงไม่ติดอยู่ที่จุดสูงสุดของ Void Realm เป็นเวลานานเช่นนี้ พวกเขามองหาวิธีฝึกฝนมานับไม่ถ้วน มีวัสดุจากสวรรค์ที่ประณีตและสมบัติทางโลก แต่ก็ไม่มีทางแก้ไขได้ พวกเขาคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่เย่ฉางเอ๋อก็ปรากฏตัวขึ้น มันนำแสงสว่างมาสู่โลกที่สิ้นหวังของพวกเขา ลูโอเจิ้งปิ้งมั่นใจว่าถ้าเขาสามารถค้นหาความลับของเย่ฉางได้เขาจะสามารถทำลายคำสาปนี้ได้อย่างแน่นอน เขาจะบุกทะลวงสู่แดนนิรันดร์ได้สำเร็จ และแม้กระทั่งอาณาจักรอมตะที่แท้จริง โอ้ ดวงตาของฮุน ดับเบิลยู จิเป็นประกาย ตามที่เขาคาดไว้หลัวเจิ้งผิงต้องการขยับตัวกับเย่ฉางเอ๋อ เขารู้สึกสะเทือนใจเมื่อกล่าวถึงอาณาจักรอมตะที่แท้จริง ทุกคนต้องการมีพลังที่แข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งและพลังอาจกล่าวได้ว่าเป็นพิษร้ายแรงที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามเขาไม่เห็นด้วยในตอนแรก เย่ฉางไม่ใช่คนธรรมดาเช่นกัน ถ้าพวกเขาต้องการจะทำพวกเขาต้องฆ่าเขาในการโจมตีครั้งเดียว มิฉะนั้นหากพวกเขาทิ้งหายนะไว้เบื้องหลัง ก็จะมีปัญหาไม่รู้จบ ลืมเรื่องการครอบครองโลกที่กว้างใหญ่ไปเสียเถอะ เขาอาจจะไม่สามารถอยู่อย่างสงบสุขในอนาคตได้ บางทีเย่ฉางจะกลับมาฆ่าพวกเขาทันที ในเวลานั้นพวกเขาทั้งหมดจะตาย ด้วยความสามารถของเขาเขาต้องการเวลาเพียงพอเท่านั้น เขาสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ได้อย่างแน่นอน หากพวกเขาทำให้คนแบบนั้นกลายเป็นศัตรู มันจะเป็นฝันร้ายของทุกคน คุณ ดับเบิลยู จีเป็นคนที่ระมัดระวังแน่นอนว่าเขาจะไม่สร้างศัตรูที่แข็งแกร่งเช่นนี้ให้กับตัวเอง คุณ ดับเบิลยู จีกล่าวอย่างระมัดระวัง ฉันสงสัยว่าคุณมีแผนที่ยอดเยี่ยมแบบไหนผู้นำนิกายลูโอ เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะจัดการกับสถานการณ์ ลูโอเจิ้งปิ้งถอนหายใจด้วยความโล่งอกและค่อยๆบอกแผนการของเขา นี่เป็นความคิดที่ดี หลังจากที่เย่ฉางซ่อมแซมอาเรแล้วเขาก็จะเริ่มโจมตีเมื่อเขาไม่ได้เตรียมตัวไว้ นั่นคือตอนที่เขาจะอ่อนแอที่สุด เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีกระทันหัน เขาจะต้องระมัดระวังอย่างแน่นอน คิดเกี่ยวกับแผนนี้ไม่มีที่ติ คุณวูจิพยักหน้า แต่ตอนนี้มีปัญหาอื่นถ้าเย่ฉางหายไป ผู้คนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นๆจะตรวจสอบการหายตัวไปของเขาอย่างแน่นอน ถ้าพวกเขาพบว่ามีคนล็อกเย่ฉางขึ้น คงจะลำบากน่าดู ความประมาทเพียงเล็กน้อยจะเปิดเผยพวกเขา สิ่งสำคัญที่สุดคือสิ่งนี้จะทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นๆรวมตัวกันต่อต้านพวกเขา เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นพวกเขาจะทำอะไรไม่ถูกและจะกลายเป็นแค่ปลาในถัง พวกเขาจะเหนื่อยแทบตาย หลัวเจิ้งผิงก็เงียบเช่นกันในเวลานี้ เขาเพียงต้องการจัดการกับเย่ฉางอย่างรวดเร็วแต่เขาละเลยปัญหาร้ายแรงนี้ ณ ขณะนี้ นิ่งยูยืนขึ้นและพูดว่า ผู้นำนิกายเย่ฉางไม่ได้ซ่อมแซมรูปแบบอาเรหรือไม่ เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเราสามารถผลักเขาเข้าไปในร่างของสัตว์ประหลาดได้ ทุกคนรู้ว่าปีศาจแข็งแกร่งเพียงใด บางสิ่งที่ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาก็จัดการให้มันเกิดขึ้นอีก ตราบใดที่ไม่มีข้อบกพร่องใหญ่หลวงอื่นๆหลอดคนอื่นๆของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เมื่อพวกเขาค้นพบเย่ฉางจะไม่มีค่าอีกต่อไป คงไม่มีใครรู้ ดวงตาของลูโอเจิ้งปิ้งและฮุน ดับเบิลยู จีเป็นประกาย ถูกเตองอ ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบถ้าโทษถูกผลักไปที่สัตว์ประหลาด พวกเขาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดมาหลายพันปีแล้ว และพลังของสัตว์ประหลาดก็หยั่งรากลึกในหัวใจของผู้คน เย่ฉางประสบความสำเร็จในการผนึกสัตว์ประหลาดของ Supreme Oblivion Palace อย่างไรก็ตาม World Barrier ยังถูกแบ่งออกเป็นส่วนที่แข็งแรงและอ่อนแอ barrier บางส่วนนั้นบางและบางส่วนก็หนา ไม่สามารถสรุปได้ เมื่อมาถึงแปดดินแดนศักดิ์สิทธิ์ World Barrier ของ Supreme Oblivion Palace นั้นง่ายต่อการปิดผนึก หลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้วลูโอเจิ้งปิ้งก็จากไปอย่างพึงพอใจ คุณ ดับเบิลยู จิมองที่หลังของเขาในขณะที่เขาจากไปและสายตาของเขาสั่นคลอน ไม่นานหลังจากนั้นร่างที่ปกคลุมไปด้วยออร่าสีดำก็ปรากฏตัวขึ้น ทั่วร่างของเขาถูกคลุมด้วยเสื้อคลุมสีดำและลักษณะที่แท้จริงของเขาไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ร่างกายของเขาเปล่งออร่าแปลกๆ ไม่มีใครเห็นว่าเขาปรากฏตัวอย่างไร ราวกับว่าเขาปรากฏตัวขึ้นในทันที แม้แต่หลัวเจิ้งผิงก็ไม่รู้เรื่องการมีอยู่ของชายชุดดำ หนึ่งต้องรู้ว่าด้วยการเพาะปลูก Void Realm สูงสุดของลูโอเจิ้งปิ้งเขายืนอยู่ที่จุดสูงสุดของโลกแล้ว ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่รู้สึกตัวเลย แต่การฝึกฝนของชายชุดดำของเขานั้นสูงกว่าเขามาก สวัสดีบรรพบุรุษ ถ้ามีคนอยู่ที่นี่พวกเขาจะต้องตกใจอย่างแน่นอน ในฐานะเจ้าแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์คุณวูจิได้คุกเข่าลงต่อหน้าชายชุดดำคนนี้โดยตรง พรีเจนิเตออไรนี่คือ ใช่ลุกขึ้น ร่างกายของเย่ชางเต็มไปด้วยเลือดกี้และกี้ที่ลึกซึ้ง ถ้าฉันทำสำเร็จฉันจะทะลวงไปสู่อาณาจักรอมตะที่แท้จริง เขาหัวเราะเยาะ เสียงของเขาแหบและน่ากลัว โชคลาภของบรรพบุรุษเท่ากับสวรรค์ เขาจะฝ่าวงล้อมและกลายเป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอน คุณ ดับเบิลยู จิให้ความเคารพอย่างยิ่ง หากเย่ชางอยู่ที่นี่เขาจะสามารถบอกได้อย่างรวดเร็วว่านี่คือบุคคลที่ติดตามจักรพรรดิแห่งการกลับชาติมาเกิดเพื่อต่อสู้กับปีศาจสวรรค์จากอาณาจักรชั้นนอก เขายังเป็นผู้ก่อตั้งอาไคโซฮอลคุณยี ไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถต้านทานการกัดกร่อนของเวลาได้ ร่างกายของเขาสึกกร่อนไปแล้วและตอนนี้เขาอยู่ในสถานะวิญญาณ เพียงแค่ดูจากความผันผวนของออร่าอันทรงพลัง เห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในอาณาจักรนิรันดร์แล้ว ผู้ปลูกฝังอาณาจักรนิรันดร์สามารถอยู่ได้นานเท่าที่สวรรค์และโลกสามารถทำได้ แต่น่าเสียดายที่อาณาจักรของเขายังคงติดอยู่ที่ Half Step Eternal Realm มีเพียงวิญญาณของเขาเท่านั้นที่ทะลุผ่านไปยังอาณาจักรนิรันดร์ นี่เป็นเพราะเทคนิควิญญาณที่พวกเขาฝึกฝน มันทำให้การบ่มเพาะวิญญาณของพวกเขาก้าวหน้าไปข้างหน้าการฝึกฝนทางกายภาพของพวกเขา แม้ว่าร่างกายของพวกเขาจะถูกทำลาย แต่พวกเขาก็ยังสามารถอยู่รอดได้ด้วยจิตวิญญาณของพวกเขา นี่เป็นลักษณะเฉพาะของอาไคโซฮอล ตอนที่ ห้าร้อยแปด การต้มไวน์ลูโออันยิ่งใหญ่ เย่ฉางไม่ทราบว่าการสมคบคิดกับเขาได้เริ่มขึ้นแล้ว เขากำลังเข้าใจกฎแห่งโมฆะระลอกคลื่นกระจายจากด้านข้างของเขา พลังงานจิตวิญญาณเพิ่มขึ้นและคำราม พลังงานจิตวิญญาณในความว่างเปล่าพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขา มันเข้าสู่ตันเถียนของเขา ในจุดตันเถียนของเขาเนบิวลาขนาดมหึมานั้นกระพริบเป็นประกายวาววับ มันช่างงดงามลึกลับกว้างใหญ่และลึกซึ้ง หากมีใครสังเกตสิ่งนี้ใครจะค้นพบว่าพลังงานทางจิตวิญญาณนี้ได้กลายเป็นอาหารของดวงดาว ภายใต้อุปทานของหลุมดำที่อยู่ตรงกลาง พลังงานทางจิตวิญญาณนี้ได้กลายเป็นดวงดาวที่เจิดจ้ามากมาย เมื่อจำนวนดาวเพิ่มขึ้นฐานการเพาะปลูกของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขาอยู่ที่เวทีกลางของ Void Realm แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทะลวงไปถึงขั้นสุดท้าย แต่แก่นแท้ของเขาคือการก้าวไปสู่ขั้นปลายทีละขั้น เขาอยู่ไม่ไกลจากการเจาะทะลุชอวัชเฉวียน อักษรรูนหนาทึบรอบๆตัวของเขาเริ่มวนเวียนอยู่รอบตัวเขา อักษรรูนสีม่วงทองเดิมเปลี่ยนสีอย่างกระทันหัน พวกเขากลายเป็นสีดำสนิท จากนั้นอักษรรูนก็เริ่มเปลี่ยนไป เกราะสีดำปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขา มันดูน่าเกรงขามอย่างยิ่งและมีแม้กระทั่งกระแสของแสงที่ส่องลงมา จากระยะไกลมันดูเหมือนเกราะเทพและมาร บนไหล่และหน้าอกของเขามีหนามแหลมที่พุ่งออกมา หากสิ่งนี้กระทบร่างกายของผู้ฝึกฝน มันจะทำให้ร่างกายของเขาพังทลายลงในทันที แม้แต่ผู้ฝึกฝนใน Void Realm ก็ไม่มีโอกาสรอดชีวิต ในเวลาเดียวกันหน้าจอของแสงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ข้อมูลลอยฟ้าอมตะของเทพและมารเกราะ The Void Armor ชุดเกราะที่ควบแน่นจากกฎแห่งความว่างเปล่า มันเป็นวัสดุที่ยากที่สุดในโลก มันสามารถต้านทานการโจมตีทั้งหมดในโลก แน่นอนว่าการป้องกันนี้ไม่ได้เด็ดขาด ทุกอย่างขึ้นอยู่กับระดับการเพาะปลูกของ host เช่นเดียวกับระดับการเพาะปลูกของเย่ชางใน Void Realm เกราะของเขาสามารถช่วยเขาต่อต้านการโจมตีทั้งหมดจากผู้ฝึกฝน Eternal Realm ในระยะเริ่มต้น ถ้ามันอยู่ตรงกลางมันสามารถต้านทานได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันอยู่ที่ Eternal Realm ระยะสุดท้ายมันก็จะเป็นขีดจำกัดของเกราะที่สามารถต้านทานได้ นี่ไม่ได้หมายความว่าการป้องกันของชุดเกราะนั้นไม่ทรงพลัง แต่อาณาจักรนิรันดร์ในขั้นสุดท้ายนั้นเป็นอาณาจักรที่สูงกว่าที่คุณเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ความแตกต่างของความแข็งแกร่งระหว่างคนทั้งสองนั้นมากเกินไป Eternal Realm และ Void Realm เป็นสองระดับการเพาะปลูกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ช่องว่างนั้นใหญ่พอๆกับช่องว่าง ด้วยการฝึกฝนของ Void Realm เขาสามารถป้องกันการโจมตีของ Eternal Realm ได้ สิ่งนี้ท้าทายสวรรค์อย่างยิ่ง ในโลกที่กว้างใหญ่นอกจากเย่ฉางใครจะมีเกราะที่ทรงพลังเช่นนี้อีก ยิ่งไปกว่านั้นเกราะนี้ถูกสร้างขึ้นจากกฎความว่างเปล่าล้วนๆมันไม่เพียงทำหน้าที่เป็นการป้องกันเท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มความสามารถในการโจมตีของเขาได้อีกด้วย เย่ฉางพอใจมากนี่เป็นเพียงการโจมตีและการป้องกัน ที่สำคัญที่สุดความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับกฎแห่งความว่างเปล่ามีเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เมื่อฉันเข้าใจกฎแห่งความว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์แล้ว ฉันเชื่อว่าเกราะป้องกันจะยิ่งสูงขึ้น จุดจุดจุดตอนเช้าก๊อกก๊อกมีเสียงเคาะประตู อาจารย์ตื่นแล้วเหรอ ทันทีหลังจากนั้นเสียงของนิ่งมันแมนก็ดังขึ้น เธอออกไปแต่เช้าตรู่เพื่อเก็บผลเกรดลูโอ เธอเอาแต่คิดที่จะดื่มไวน์ชั้นดีที่เจ้านายของเธอทำ และเธอก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น เย่ฉางก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกัน ทันทีที่เขาเปิดประตูเขาก็ตะลึง ไม่เพียงแต่หนิงมานอหอม่านแม้แต่ไปเอาเซียนและคนอื่นๆกำลังรออยู่นอกประตู เห็นได้ชัดว่าพวกเขายังติดกลิ่นไวน์เกรดลูโอ โอ้ดี เย่ฉางยังจำได้ว่าเนื่องจากเป็นสิ่งที่ดีและไม่มีเหลือจากการต้มเบียร์ครั้งแรกของเขา เขาจะถือว่านี่เป็นการฝึกซ้อม จากนั้นพวกเขาก็มาที่ลานบ้านและหนิงมานอหอม่านก็วางผลเกรดลูโอไว้บนโต๊ะ ผลเกรดลูโอเป็นผลไม้วิญญาณระดับห้า มันมีพลังงานทางจิตวิญญาณที่อุดมสมบูรณ์แอและมันสามารถเพิ่มการฝึกฝนและขอบเขตของบุคคล อย่างไรก็ตามมันมีประโยชน์เฉพาะสำหรับผู้ฝึกตนที่อยู่ต่ำกว่าขอบเขตจิตวิญญาณแห่งพระเจ้าเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นหลังจากกินเข้าไปครั้งเดียวผลกระทบที่ตามมาจะลดลงอย่างมาก อย่างไรก็ตามหลังจากที่เย่ฉางต้มแล้วผลของผลเกรดลูโอก็จะเพิ่มขึ้น แม้แต่ผู้ฝึกตนของเศษ Heaven Realm ก็ยังได้รับผลอัศจรรย์ มิฉะนั้นลูกศิษย์ของ Supreme Oblivion Palace จะไม่สามารถทะลุทะลวงไปได้อย่างต่อเนื่อง การผลิตไวน์เริ่มขึ้น ไบออกเซียนและคนอื่นๆมองไปที่เย่ฉางด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็น พวกเขาต่างรอคอยที่จะเห็นว่าเย่ฉางจะใช้วิธีพิเศษใด เขาได้เปลี่ยนสิ่งที่เน่าเสียให้กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์และต้มไวน์ที่อร่อยเช่นนี้ เย่ฉางเอ๋อหยิบขวดไวน์ออกมาก่อนแล้วใส่น้ำลงไป จากนั้นเขาก็ใส่ผลเกรดลูโอลงไป อันที่จริงวิธีที่เขาใช้นั้นง่ายมาก มันคือการใช้เอกลักษณ์ของเทคนิคการเพาะปลูกเทคนิค Great Dao Heaven Devouring มีเทคนิคลับที่ฝังอยู่ภายในซึ่งสามารถสร้างพลังของ Great Dao ในเวลาเดียวกันกับที่เมฆดาวถูกทำให้สุกมันยังสามารถพัฒนาพลังงานวิญญาณที่มีอยู่ในผลเกรดลูโอได้เป็นอย่างดี อย่างที่ทุกคนรู้ไม่ว่าจะเป็นยากลั่นหรือสมุนไพรวิญญาณ พลังงานวิญญาณภายในจะค่อนข้างหมดลง แต่ด้วยเทคนิคลับนี้เขาสามารถผนึกพลังวิญญาณได้มากที่สุด ภายใต้สายตาของทุกคนเย่ฉางวางฝ่ามือลงบนขวดไวน์ หมอกที่มองเห็นได้จางๆถูกปล่อยออกมาจากฝ่ามือของเขา มันทะลุผ่านพื้นผิวด้านนอกของขวดไวน์อย่างรวดเร็วและเข้าไปข้างใน ผู้หญิงสองสามคนประหลาดใจมาก พวกเขาไม่เคยเห็นวิธีการต้มแบบนี้มาก่อน ความเร็วในการต้มเบียร์นั้นเร็วมาก ในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีโถไวน์ก็พร้อม ทันทีหลังจากนั้นเย่ฉางดูเหมือนจะฟื้นจังหวะของเขา กระปุกที่สองงกระปุกที่สามผลไม้เกรดลูโอบนโต๊ะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆไวน์เกรดลูโอได้รับมากขึ้นเรื่อยๆ ภายในเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงเย่ฉางได้ต้มไวน์ยี่สิบขวด เมื่อเขากำลังจะพูดต่อไปออกเซียนกล่าวว่าพี่เย่คุณควรพักผ่อนสักครู่ ยังไม่สายเกินไปที่จะชงในภายหลัง การกลั่นไวน์เป็นกิจกรรมทางศิลปะที่ต้องใช้สมาธิในระดับสูง แม้ว่าการใช้พลังงานจิตวิญญาณจะไม่มาก แต่ก็ทำให้ต้องเสียภาษีอย่างมากในจิตวิญญาณ เธอกลัวว่าเย่ฉางจะเหนื่อยเกินไป อันที่จริงโครงการเล็กๆนี้ไม่มีความหมายสำหรับเขา ลืมขวดโหลไปได้เลยแม้แต่การต้มไวน์หลายพันขวดก็ไม่เป็นปัญหา นับตั้งแต่ที่เขาฝึกฝน Heavenly Dao of the Soul พลังทางจิตวิญญาณของเขาก็พุ่งสูงขึ้น เขาไปถึงระดับของอาณาจักรนิรันดร์แล้ว ปัญหาเล็กน้อยนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ยิ่งกว่านั้นด้วยการสนับสนุนของเกรดดาวสามพันคนและกฎแห่งความว่างเปล่า พลังทางจิตวิญญาณของเขาอาจไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไรก็ตามไวน์ยี่สิบขวดนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะสนองความอยากอาหารของพวกเขา เย่ฉางยิ้มเล็กน้อย เซียนเอ๋อเจ้ายังมีน้ำใจไม่ต่างจากคนที่ไร้หัวใจ ทันทีที่เขาพูดอย่างนั้นหนิงมานอหอม่านก็ลุกขึ้นประท้วง ฉันไร้หัวใจแค่ไหน ฉันทำสิ่งนี้เพื่อประโยชน์ของคุณเอง ดูซิว่าตอนนี้เซียนเอ๋อมีน้ำใจแค่ไหน เธอกลัวคุณจะเหนื่อย ฉันกำลังทำทั้งหมดนี้เพื่อสร้างเงื่อนไขที่เหมาะสมสำหรับพวกคุณทุกคน เขาเก่งทุกอย่างเขาเก่งหล่อและอ่อนโยน เขามีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งหมดในการหาคู่ดาวแต่เขาก็เฉยเมยเกินไป เฮ้อ ท้ายที่สุดแล้วฉันคือคนที่แบกรับทุกสิ่ง ตอนที่ ห้าร้อยเก้า เดโมนิกกี้ปะทุ เจ้าแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตื่นตระหนก หนิงหมานอหอมั่นทนไม่ไหวอีกต่อไปทันทีที่เขาต้มไวน์เสร็จ เธอหยิบขวดโหลขึ้นมาแล้วกลืนลงไปทันที ในไม่ช้าเธอก็ทำขวดเดียวเสร็จ สุดยอด ดวงตาของนิ่งมานแมนเป็นประกายขณะที่เธอหยิบขวดโหลอื่นๆ ดูจากหน้าตาแล้วยังอยากได้อีก คนอื่นๆทนไม่ได้อีกต่อไปเมื่อเห็นเธอดื่มอย่างมีความสุข พวกเขาเริ่มดื่มเช่นกัน จุด ลานบ้านทั้งหมดเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของไวน์ ในไม่ช้ากลิ่นหอมก็แพร่กระจายไปยังที่อื่น จานเซียนยี่และจานเซียนตองซึ่งกำลังวิ่งไปในทิศทางนี้ได้กลิ่นไวน์แรงอีกครั้ง พวกเขาอดไม่ได้ที่จะเดินเร็วขึ้น เมื่อพวกเขาไปถึงลานบ้านพวกเขาก็เห็นขวดไวน์บนม้านั่งหินทันที กลิ่นของไวน์นั้นดีกว่าที่พวกเขาดื่มไปหลายร้อยเท่าในวันนั้น สหายเต๋าเย่ไวน์นี้ เป็นไปได้ไหมว่าเขากลั่นไวน์นี้ด้วยตัวเอง ผลไม้เกรดลูโอที่ยังไม่เสร็จบนโต๊ะก็ดึงดูดความสนใจของพวกเขาเช่นกัน กลิ่นหอมของไวน์ที่เข้มข้นเช่นนี้ และวัสดุที่ใช้ก็ธรรมดาจริงๆ มันเป็นผลไม้เกรดลูโอที่ธรรมดาที่สุด นี่มันเหลือเชื่อเกินไป เย่ฉางไม่ได้คาดหวังว่าจานเซียนยี่จะมาในเวลานี้ ฉันเพิ่งต้มมันผู้นำนิกายจานคุณอยากลองไหม เย่ฉางยื่นขวดโหลให้เธอแต่แน่นอนว่าเขาไม่ลืมจานเซียนตองที่กำลังจ้องมองเขาอยู่เช่นกัน ทั้งสองไม่ลังเลใจพวกเขาเปิดฝาและกลิ่นหอมของไวน์ที่มีเสน่ห์ก็ลอยออกมา มันทำให้เซลล์ทั้งหมดในร่างกายของพวกมันทำงาน ไม่เพียงเท่านั้นแก่นแท้ที่สำคัญในร่างกายของพวกมันยังไหลเวียนอย่างรวดเร็ว ฉากนี้ไม่น้อยไปกว่าการตรงมายังถ้ำสวรรค์แดนสวรรค์ ทั้งสองดื่มกันอย่างไม่ลังเล พลังวิญญาณอันทรงพลังพร้อมกับรัศมีลึกลับระเบิดในปากของพวกเขา มันค่อยๆหลอมรวมเป็นเนื้อและเลือดของพวกเขา เทคนิคการฝึกฝนจะหมุนโดยอัตโนมัติและแสงที่อุดมสมบูรณ์ก็ปรากฏขึ้นรอบๆร่างกายของพวกเขา ไวน์นี้ จานเซียนยี่เปิดเผยท่าทางตกใจ ในฐานะผู้นำนิกายของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เธอได้ดื่มไวน์ชั้นดีจำนวนนับไม่ถ้วน และรสนิยมของเธอก็ได้รับการขัดเกลามานานแล้ว อย่างไรก็ตามไวน์นี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากไวน์ชั้นดีอื่นๆ มันไม่เพียงแต่มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เท่านั้น แต่ยังมีพลังงานทางจิตวิญญาณที่เข้มข้น และยังมีร่องรอยของพลังพิเศษอยู่ภายในอีกด้วย มันสามารถทำให้วิญญาณของเธอสั่นเล็กน้อย เราต้องรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ในอาณาจักรนิรันดร์ครึ่งขั้นแล้ว และพลังต้นกำเนิดของจิตวิญญาณของเธอก็มีพลังมหาศาล มีเพียงไม่กี่คนในโลกที่สามารถทำให้วิญญาณของเธอดังก้องได้ แต่เธอไม่ได้คาดหวังว่าขวดไวน์จะทำให้วิญญาณของเธอดังก้องได้ นี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อ ฉันสงสัยว่าคุณมาที่นี่ทำไมผู้นำนิกายจาน จาน เซียนตองพ่นเสียงเบาๆ เป็นไปได้ไหมที่เราจะไปหาคุณถ้าไม่มีอะไรเร่งด่วน ตงเอ๋อไรอย่าหยาบคาย จานเซียนยี่ด่าเธอ ทันทีที่เธอพูดจบหนิงมานอหอมาและคนอื่นๆก็เบิกตากว้าง ดวงตาที่สวยงามของพวกเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า มีความตึงเครียดในบรรยากาศ จานเซียนยี่ตอบสนองอย่างรวดเร็วและใบหน้าของเธอแดงเล็กน้อย จากน้ำเสียงของเธอในตอนนี้อาจมีคนเข้าใจผิดและคิดว่าเธอเป็นสหายดาวของเย่ชาง อย่างไรก็ตามอารมณ์ที่เย่ชางแสดงออกมานั้นช่างน่าทึ่งจริงๆ ไม่เพียงแต่การฝึกฝนที่ทรงพลังเท่านั้น แต่เขายังมีความเชี่ยวชาญในการจัดรูปแบบอาเรและการแปรธาตุอีกด้วย เขาสามารถหาสหายดาวได้อย่างไร เย่ฉางเซียงรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาด อย่างไรก็ตามการต่อสู้ทั้งเล็กและใหญ่ทำให้เขาพัฒนาจิตใจที่สงบมานานแล้ว แม้ต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ใบหน้าของเขาก็ยังสงบ สหายเต๋าเย่มีบางอย่างเกิดขึ้นกับวังเทพหิมะ จานเซียนยี่กล่าวอย่างเคร่งขรึม มีบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ใช่อุปสรรคที่ซ่อมแซมแล้ว อาจเป็นรูปแบบการผนึกของดินแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นๆได้หรือไม่ มีแปดอุปสรรคในโลกในโลกที่ยิ่งใหญ่ แต่ละนิกายทั้งแปดตั้งอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์หมื่นปีก่อนปีศาจสวรรค์จากอาณาจักรชั้นนอกถูกผนึกไว้ในอาณาจักรความโกลาหลรอบนอก เพื่อป้องกันไม่ให้ปีศาจสวรรค์กลับมา พวกเขาได้ก่อตั้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งแปด รูปแบบอาเรเดิมมีเสถียรภาพมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปพลังของรูปแบบอาเรก็อ่อนลงเรื่อยๆ มันไม่สามารถผนึกปีศาจออกมาได้อีกต่อไป มันกำลังจะพังทลาย ถ้าปีศาจจากสวรรค์ทะลวงผนึกและเดินออกไป โลกที่กว้างใหญ่จะทำให้เกิดพายุโลหิต หลังจากนั้นเย่ฉางตามจานเซียนยี่ไปที่ห้องประชุม นิกายและผู้อาวุโสของแปดดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้รวมตัวกันที่นี่แล้ว ทุกคนมีสีหน้าเคร่งขรึม เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่แค่วังสโนก็อตที่มีปัญหาดินแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นๆไม่ได้มองโลกในแง่ดีเช่นกัน เพื่อนดาวอิสเย่ผู้อาวุโสของนิกายส่งข้อความถึงฉันในวันนี้โดยบอกว่ารูปแบบอาเรที่ผนึกสัตว์อสูรได้เปลี่ยนไป พลังปราณปีศาจที่ระเบิดนั้นรุนแรงและรุนแรงกว่าปกติ เกิดอะไรขึ้น หวนไกยี่รู้สึกกลัวเล็กน้อย หากสัตว์อสูรหนีไปได้จริงๆ คนแรกที่ต้องทนทุกข์ก็คือผู้อาวุโสและสาวกของวังเทพหิมะ นอกจากนี้สัตว์อสูรยังซ่อนตัวได้ดีและสามารถครอบครองร่างของคนธรรมดาได้ เว้นแต่จะเป็นการสำรวจโรงไฟฟ้าระดับโมฆะพวกเขาจะมองไม่เห็นมันเลย ถ้าไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสของสโนว์ก็อดพาเลซทำให้อาเรมีเสถียรภาพในที่สุด ผลที่ได้จะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นอกเหนือจากวังสโนว์ก็อดแล้วพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆก็ปะทุด้วยรัศมีปีศาจ แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็ถูกปราบปราม แต่ไม่รุนแรงเท่าวังสโนว์ก็อด สหายเต๋าดูเหมือนว่าสถานการณ์จะวิกฤตแล้ว เรารอช้าไม่ได้แล้ว ยินไมเตียนกล่าว พวกเขาไม่รู้ว่าการปะทุของปราณปีศาจครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อใด มันเหมือนกับดาบที่ลอยอยู่เหนือหัวของพวกเขา การก่อตัวของอาเรถูกผนึกไว้ในขณะนี้ แต่วิธีนี้สามารถรักษาอาการได้เท่านั้น แต่ไม่สามารถรักษาที่ต้นเหตุได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการผนึกรูปแบบอาเรให้สำเร็จ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่พวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงการใช้ความระมัดระวังมากเกินไป หวนกยี่โค้งคำนับเย่ชาง สหายดาวอิสเย่โปรดช่วยด้วย ทัศนคติของเธอถ่อมตัวมาก นอกจากเย่ชางพวกเขาไม่มีทางอื่น นี่เป็นฟางเส้นสุดท้ายของพวกเขา ในโลกที่กว้างใหญ่คงไม่มีใครสามารถช่วยพวกเขาผนึกรูปแบบอาเรได้ แน่นอนว่าพวกเขาจะไม่แสดงท่าทีเย่อหยิ่งในตอนนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเย่ชางได้เอาชนะพวกเขาด้วยความแข็งแกร่งของเขาแล้ว เมื่อได้ยินข่าวนี้เย่ชางก็ขมวดคิ้วเช่นกัน พลังปีศาจรุนแรงกว่าเมื่อก่อน เป็นไปได้ไหมว่าบาเรียโลกของวังสุพีรียอไรถูกผนึกไว้ และสัตว์อสูรได้ย้ายไปอยู่ที่อื่น ซึ่งส่งผลให้พลังงานปีศาจของวังเทพหิมะเพิ่มขึ้น เขาเข้าใจปัญหาอย่างรวดเร็ว รูทั้งแปดในบาเรียเป็นเหมือนอุปกรณ์แปดชิ้นที่เชื่อมต่อถึงกัน รัศมีปีศาจทั้งแปดเป็นเหมือนน้ำไหล เมื่อรูใดรูหนึ่งในผนึกถูกปิดกั้น รัศมีปีศาจก็จะไหลไปยังที่อื่น ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะร้ายแรงกว่าที่เขาคิดไว้ นิกายฮวนไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนี้โลกที่กว้างใหญ่อยู่ในภาวะวิกฤต ถ้าฉันสามารถช่วยได้ฉันก็จะช่วยอย่างแน่นอน เขามีความประทับใจที่ดีต่อหวนไกยี่ ตราบใดที่เขาช่วยได้เขาจะไม่ปฏิเสธ แน่นอนว่าเขาจะไม่ช่วยโดยไม่มีเหตุผล รางวัลนี้ยังคงคาดหวัง ท้ายที่สุดเขาไม่ใช่นักบุญแต่เขาสามารถเสียสละได้ ในโลกที่กว้างใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่ง หากเขาไม่มีแรงพยุงเขาแม้ว่าเขาจะมีความสามารถในการซ่อมแซมบาเรีย หลอดแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะไม่สุภาพกับเขา พวกเขาเริ่มใช้กำลังแล้ว เพราะถ้าหมัดเปรียบเทียบของคุณไม่ใหญ่เท่ากับคนอื่น คุณจะไม่มีโอกาสควบคุมชะตากรรมของคุณเอง ในท้ายที่สุดโลกที่กว้างใหญ่ยังคงเป็นโลกที่ศิลปะการต่อสู้ได้รับการเคารพ ความแข็งแกร่งของเขาสะสมมาจากทรัพยากรนับไม่ถ้วน แน่นอนเขาต้องได้รับทรัพยากรจำนวนมากต่อไปเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาให้ดียิ่งขึ้น